นี่คือเรื่องราวของยานอวกาศที่เดินทางไกลที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้าง ยานลำเล็กๆ หนักไม่ถึงหนึ่งตัน แต่กลับพาเราออกไปเห็นจักรวาลในแบบที่เราไม่เคยจินตนาการมาก่อน มันคือยาน Voyager ผู้เดินทางข้ามดาว ข้ามความมืด และข้ามพรมแดนที่ไม่มีมนุษย์คนใดเคยไปถึง ตลอดกว่า สี่สิบ ปีของการเดินทาง มันค้นพบสิ่งประหลาดมากมาย ทั้งสิ่งที่คาดไม่ถึง และสิ่งที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์มนุษย์ไปตลอดกาล นี่คือ สิบ สิ่งประหลาดที่ยาน Voyager พบ ระหว่างทางสู่การออกจากระบบสุริยะ สิบ ก่อนที่ Voyager จะได้ออกสู่ความมืดอันไกลโพ้น มันต้องผ่านเกราะป้องกันโลกก่อน เกราะที่มนุษย์เคยเชื่อว่า เรียบเนียน แข็งแรง และมีรูปร่างเป็นเหมือนฟองสบู่ใหญ่ห่อหุ้มโลกอยู่ แต่ Voyager กลับพบสิ่งที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อน มันพบว่ารอบโลกไม่ได้เป็นกำแพงแม่เหล็กที่เรียบกลม แต่เป็นทะเลของฟองแม่เหล็กจำนวนมหาศาล ฟองที่แต่ละฟองมีขนาดใหญ่ระดับดวงจันทร์ ซ้อนทับกันเหมือนฟองสบู่ในอ่างน้ำ เราเคยคิดว่าโลกถูกปกป้องด้วยสนามแม่เหล็กที่ต่อเนื่อง แต่ความจริงแล้วมันคือกำแพงที่เต็มไปด้วยช่องว่าง รูพรุน และกระเปาะแม่เหล็กที่หมุนวนไปมา การค้นพบนี้เปลี่ยนความเข้าใจของนักวิทยาศาสตร์ทั้งหมด เพราะมันหมายความว่าอวกาศรอบโลกมีความปั่นป่วนมากกว่าที่เรารู้ และบางพื้นที่ก็อาจเปิดช่องให้รังสีจากอวกาศทะลุเข้ามาได้ง่ายกว่าที่คาดไว้ ฟองแม่เหล็กเหล่านี้คือด่านแรกที่ Voyager บอกมนุษย์ว่าระบบสุริยะไม่ใช่สถานที่สงบอย่างที่คิด เก้า เมื่อ Voyager เดินทางต่อไปยังดาวพฤหัส มันได้พบสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนในยุคนั้น นักดาราศาสตร์เชื่อมานานว่า ดาวพฤหัสไม่มีวงแหวน มีเพียงดาวเสาร์เท่านั้นที่มีวงแหวนสวยงามโดดเด่น แต่ภาพที่ Voyager ส่งกลับมาทำให้โลกทั้งใบต้องเงียบ วงแหวนบางเฉียบล้อมรอบดาวพฤหัส บางจนแทบมองไม่เห็น เหมือนเส้นควันสีดำเส้นเดียว โคจรรอบดาวยักษ์ดวงนี้ Voyager คือผู้แรกที่บอกว่า ดาวพฤหัสก็มีวงแหวน เพียงแต่เป็นวงแหวนที่จางๆ จนเกือบมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า นั่นทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องเขียนแบบจำลองใหม่หมด ว่าดาวยักษ์ทุกดวงในระบบสุริยะอาจมีวงแหวนเป็นของตัวเอง เพียงแต่บางดวงบางมากจนไม่เคยถูกค้นพบมาก่อน วงแหวนลึกลับของดาวพฤหัสคือสิ่งหนึ่งที่สอนมนุษย์ว่าอวกาศเต็มไปด้วยสิ่งที่ละเอียดเกินกว่าตาเราจะมองเห็น แปด และเมื่อ Voyager เดินทางไปถึงดวงจันทร์ไอโอ มันได้พบโลกที่ดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟ ภูมิประเทศสีเหลืองเข้ม แดง เต็มไปด้วยรอยแตกร้าว และบางพื้นที่เหมือนทะเลลาวาแข็งตัว แต่สิ่งที่ทำให้โลกตกตะลึงคือ มันเห็นภูเขาไฟพ่นลาวาพุ่งสูงขึ้นจากพื้นผิว เป็นเสาไฟสูงกว่าภูเขาเอเวอเรสต์ สามสิบ เท่า ดวงจันทร์ไอโอ กลายเป็นสถานที่ที่มีภูเขาไฟดุเดือดที่สุดในระบบสุริยะ พื้นผิวมันเปลี่ยนตลอดเวลา เหมือนดาวทั้งดวงกำลังเดือดจากภายใน ก่อนหน้า Voyager ไม่มีใครคิดว่าดวงจันทร์ที่อยู่ห่างไกลขนาดนี้ จะมีพลังงานภายในรุนแรงขนาดนั้น มันเป็นหนึ่งในภาพแรก ๆ ที่ทำให้มนุษย์มองอวกาศในมุมใหม่ ว่าโลกที่ดูเหมือนตายสนิท อาจมีหัวใจที่ยังเต้นอยู่ด้านหน้า เจ็ด ต่อมา Voyager หันไปจับภาพดวงจันทร์ยูโรปา และสิ่งนี้เปลี่ยนการค้นหาชีวิตนอกโลกไปตลอดกาล พื้นผิวของยูโรปาดูเหมือนแผ่นน้ำแข็ง เต็มไปด้วยลายแตกยาวเป็นเส้น เหมือนทะเลน้ำแข็งในฤดูหนาว ที่ถูกแรงกดจนแตกเป็นลายซ้อนกัน Voyager ส่งสัญญาณแรกที่มนุษย์ไม่เคยคาดคิด ว่าภายใต้เปลือกน้ำแข็งนั้น อาจมีมหาสมุทรของจริง ลึกกว่ามหาสมุทรทั้งหมดบนโลกรวมกัน ยูโรปาอาจเป็นโลกใต้น้ำที่ไม่มีแสงแดด แต่เต็มไปด้วยพลังงานจากความร้อนภายใน เหมือนปล่องน้ำพุร้อนใต้ทะเลลึกบนโลก ที่เป็นต้นกำเนิดของสิ่งมีชีวิตโบราณ การค้นพบนี้ทำให้นักวิทยาศาสตร์หันมามองยูโรปาว่าอาจเป็นสถานที่ซ่อนชีวิตที่อยู่ใกล้เรา แต่เราไม่เคยมองเห็นมาก่อน หก จากนั้น Voyager เดินทางไปสู่ดาวเสาร์ ดาวที่สวยงามราวงานศิลปะ แต่ภายในกลับซ่อนพลังงานแปลกประหลาดไว้ สิ่งหนึ่งที่มันพบคือพายุสายฟ้าสีฟ้า แสงวาบที่ส่องออกมาจากเงามืดของดาว คล้ายพายุฟ้าผ่าบนโลก แต่เป็นสีฟ้าน้ำเงินสว่าง ที่เกิดในชั้นบรรยากาศที่เต็มไปด้วยก๊าซไฮโดรเจนและน้ำแข็ง นี่เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ได้เห็นสายฟ้าสีฟ้าในดาวเคราะห์อื่น และมันทำให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจว่า สภาพอากาศของดาวเสาร์คาดเดาไม่ได้เลย แม้แต่ในระดับพื้นฐานที่สุด ห้า และสิ่งประหลาดที่สุดของดาวเสาร์คือโครงสร้างรูปทรงเรขาคณิตที่ไม่ควรเกิดขึ้นตามธรรมชาติ พายุทรงหกเหลี่ยมที่ขั้วเหนือของดาวเสาร์ Voyager พบโครงสร้างยักษ์นี้เป็นครั้งแรก พายุที่มีรูปทรงเหมือนมีใครใช้ไม้บรรทัดวาดไว้ ขอบแต่ละด้านยาวกว่าขนาดโลกทั้งใบ และมันหมุนอยู่อย่างนิ่ง ไม่เปลี่ยนรูปเลยนานหลายสิบปี ไม่มีใครรู้ว่าทำไมพายุบนดาวก๊าซถึงจัดตัวเป็นหกเหลี่ยมอย่างลงตัว การค้นพบนี้ยังคงเป็นปริศนามาจนถึงทุกวันนี้ และมันคือหนึ่งในภาพที่ทำให้ Voyager กลายเป็นตำนาน สี่ จากดาวเสาร์ยานเดินทางต่อไปยังดวงจันทร์ไททัน โลกที่มีบรรยากาศหนาที่สุดในหมู่ดวงจันทร์ทั้งหมด Voyager พบหมอกสีส้มหน้าทึบปกคลุมพื้นผิว จนมองไม่เห็นอะไรเลย มีเทนเป็นส่วนใหญ่ทำให้มันดูเหมือนโลกในยุคก่อนสิ่งมีชีวิตกำเนิดขึ้น บรรยากาศไททันกลายเป็นหน้าต่างย้อนอดีตของโลกทำให้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันอาจช่วยไขปริศนาต้นกำเนิดชีวิตในจักรวาล สาม เมื่อ Voyager เดินทางไปยังดาวยูเรนัสและเนปจูน มันเห็นพายุที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน พายุสีดำสนิท ขนาดเท่าแผ่นดินโลก หมุนอยู่ในบรรยากาศที่มีอุณหภูมิลบสองร้อยองศา พายุที่เกิดขึ้นในโลกของน้ำแข็งและก๊าซที่แทบไม่มีพลังงานจากแสงอาทิตย์เลย การค้นพบนี้เปิดประตูใหม่ว่า แม้ในความหนาวที่สุดและความไกลที่สุด ธรรมชาติยังคงสร้างปรากฏการณ์ที่รุนแรงและคาดเดาไม่ได้เสมอ สอง หลังจากผ่านดาวเคราะห์ทั้งหมด Voyager เข้าสู่ขอบระบบสุริยะ บริเวณที่ลมสุริยะเริ่มอ่อนกำลัง และปะทะกับลมอวกาศจากกาแล็กซี มันพบคลื่นพลังงานปริศนา เหมือนกำแพงพลังงานสีฟ้าที่เกิดจากการชนกันของสองลม ลมจากดวงอาทิตย์ และลมจากจักรวาลภายนอก Voyager บันทึกเสียงสั่นสะเทือนของบริเวณนี้ เสียงคล้ายการสั่นของตัวจักรวาล เหมือนมันกำลังบอกว่า นี่คือพรมแดนแห่งเขตต้องห้าม และทุกอย่างหลังจากนี้คือพื้นที่ที่มนุษย์ไม่เคยรู้จักมาก่อน หนึ่ง สุดท้าย Voyager เดินทางไปถึงขอบสุดท้ายจริงๆของระบบสุริยะ บริเวณที่เรียกว่าเฮลิโอพอส จุดที่อิทธิพลของดวงอาทิตย์สิ้นสุดลง และอวกาศระหว่างดาวเริ่มต้นขึ้น เมื่อมันข้ามเส้นนี้ไป สัญญาณที่โลกได้รับเปลี่ยนทันที จากเสียงลมสุริยะที่คุ้นเคย กลายเป็นเสียงเคลื่อนพลังงานจากอวกาศระหว่างดาว เสียงที่ไม่เคยมีใครได้ยินมาก่อนในประวัติศาสตร์มนุษย์ และในวินาทีนั้นเอง Voyager ได้กลายเป็นวัตถุฝีมือมนุษย์ชิ้นแรก ที่เดินทางออกจากระบบสุริยะจริงๆ มันไม่ได้เป็นเพียงยานอวกาศ แต่มันคือความฝันและความอยากรู้อยากเห็นของมนุษย์ ที่ถูกส่งออกไปยังดวงดาว และมันยังคงเดินทางต่อไป สู่ความมืด สู่อนาคต และไปสู่ที่ที่ไม่มีใครรู้ว่ามันจะพบอะไรอีก
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ และทุกการกดติดตาม คือกำลังใจสำคัญที่ทำให้ช่องเล็กๆ ของพวกเรามีกำลังใจ แล้วเราจะออกเดินทางไปสำรวจจักรวาลด้วยกันครับ